Skin but better นะคะ เมื่อกี้มีรอยสิวนิดนึงแจ๊ก็กลบๆมันไป สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแจ๊สจะมารีวิวรองพื้นที่เขาแบบเพิ่งออกมาใหม่แล้วทุกคนกำลังฮือฮากันมากเลยนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ Chanel Les Beiges Water Fresh Complexion Touch นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งออกมาเลยนะคะ ที่ไทยกำลังฮือฮากันมากๆ แต่ว่าแจ๊สอะไม่ได้จะมารีวิวตัวนี้ตัวเดียวเนาะแจ๊สอาจจะมารีวิวทั้ง 2 ตัวเลย ซึ่งเป็นรุ่นก่อนกับรุ่นใหม่นะคะ ว่าเขามีความแตกต่างกันยังไง มีอะไรที่พัฒนามากขึ้น ซึ่งบอกเลยว่า จะชอบทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆจะชอบตัวไหนมากกว่าสำหรับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ จะเห็นเลยว่าพอเทียบกันแล้วอะตัวสูตรเก่าที่เป็น Water Fresh Tint นะคะ เขาจะมีความบางเบากว่าเนาะ สูตรใหม่ที่เป็น Complexion Touch จะมีเม็ดสีที่มากกว่านะคะ เม็ดเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็แบบมีการกระจายตัวที่มากกว่า แน่นมากกว่า จะไปลองตรงผิวให้ดูกันเลยนะคะอ่ะแล้วก็มาเจอกับแจ๊สที่หน้าสดนะคะ สังเกตเลยว่าผิวตอนนี้ของแจ๊สอะจะค่อนข้างแดง วันก่อนอยู่ๆก็มีสิวขึ้นมาแบบงงๆ มันก็เลยแบบยังมีทิ้งรอยอยู่นะ ทีนี้ก็จะมาลองกันนะคะว่าตัวรองพื้นของ Chanel นะคะ จะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวแจ๊สจะใช้แปรงที่เขาให้มาในแต่ละตัวเลยนะคะ เราเริ่มกันที่ตัวแรกก็คือ Chanel Les Beiges Water Fresh Tint นะคะ ก็ตัวนี้ที่แจ๊ใช้นะคะ มันก็จะมีความแบบบางเบาเป็นธรรมชาติกับผิวเลยนะ ถ้าช่วงไหนที่แบบผิวดีๆ นี่คือ ตัวเนี้ยแค่ตัวเดียวก็คือเอาอยู่เลย มันจะเป็นแนว Your Skin but better นะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องแบบใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอันนี้แบบแน่นอนเลย แต่เขาก็จะช่วยปรับผิวให้มัน สว่างขึ้นแล้วก็กระจ่างใสเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เจ๊ก็ทาไปครึ่งหน้าแล้วนะคะสำหรับตัว Water Fresh Tint นะคะ ตัวนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าผิวอะมันดูสว่างขึ้น tone up ขึ้นนะคะ แล้วก็แบบมีความกระจ่างใสมากขึ้น เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูตัวใหม่ของเขานะคะ ที่เป็น Chanel Les Beiges Water Fresh Complexion Touch นะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา เขาจะมีขนาดขวดที่เล็กกว่าเนาะ แล้วก็ขวดจะมนๆ แต่ว่าตัวเมื่อกี้จะเป็นขวดสี่เหลี่ยมๆ แจ๊ก็จะใช้แปรงเขาลงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแปรงทั้ง 2 ตัวที่เขาให้มาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวที่ให้มากับตัว Water Fresh Tint นะคะ ส่วนตัวนี้จะให้มากับตัว Complexion Touch นะคะ ตัวแปรงของ Water Fresh Tint เนี่ยเขาก็จะให้มาแบบเป็นแนวตัดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัวใหม่จะให้มาเป็นแบบโค้งๆมนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งถามแจ๊ดอะแจ๊ดชอบตัวใหม่มากกว่า เพราะว่าเขาสามารถเข้าแบบซอกซอนตามจุดต่างๆได้ดีกว่า ตัวเก่าอะมันจะมีความแบบบางทีมันเป็นเส้นๆบ้างอะค่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้ ถ้าเราลงแล้วเราก็แบบอาจจะตรงไหนเป็นเส้นๆเราก็ตบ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 เขานิดนึง มันก็จะเนียนไปมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้ด้านนี้แจ๊ดจะลงเป็นตัว Chanel Les Beiges Water Fresh Complexion Touch จะลงให้เห็นก่อนเนาะว่าเขาแบบเป็นยังไง แล้วก็แปรงตัวใหม่เขาจะรู้สึกว่าเขาจะนุ่มกว่า คือตัวเก่าก็ไม่ได้แย่นะ ตัวเก่าก็ดีแต่ว่า ตัวใหม่ดีกว่า รอยแดงตรงนี้ ไหมตรงเนี้ย เมื่อกี้มีรอยสิวนิดนึงจะก็กลบๆมันไป มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้มันจะมีความแบบปกปิดมากกว่าตัวที่แล้ว บางคนอาจจะไม่ชอบตัวที่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ค่อยปกปิด ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าเขาปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าส่วนไหนที่มันแบบเป็นรอยที่ หนักหน่อยก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยปิดมากขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ของเจ๊ยังมีรอยแดงอยู่ เดี๋ยวเจ๊จะลองใช้คอนซีลเลอร์ช่วยปิด เดี๋ยวลองกบๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสองข้างเทียบกัน เห็นไหมว่าแบบ ข้างเนี้ยมันจะดูปกปิดมากกว่า แล้วก็ดูสว่างกว่า เพราะว่าเม็ดสีของมันอะเยอะกว่า แต่ด้านเนี้ยที่เป็น Water Fresh Tint อะมันจะแบบบางเบากว่านะคะ ไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่ แต่ก็เป็น everyday look ได้นะ จะชอบอยู่ คือพูดง่ายๆว่าสำหรับแจ๊ดอะที่ลองใช้มาแล้วจะชอบทั้ง2ตัวเลย แล้วแต่ว่าแบบจะหยิบตัวไหนมาใช้ในแต่ละวัน อ๋อ จะลืมบอกสีที่จะใช้อะ Water Fresh Tint เนี่ยจะใช้เป็นสี light นะคะ Water Fresh Complexion Touch เนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ BR02 ซึ่งจะรู้สึกว่ามันชมพูกว่าผิวแจ๊ดนิดนึง มันก็เลยแบบ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวตอนนี้จะขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาดู finish look จริงๆ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปดูนะคะว่าตัวเองอ่ะน่าจะเหมาะกับแบบไหนมากกว่าชอบแบบไหนมากกว่า ถ้าใครชอบที่แบบไม่ได้ปกปิดมาก tone up ผิวให้ดูมีความเป็นธรรมชาติ ก็อาจจะเลือกเป็นตัว Water Fresh Tint นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบให้มันมีความปกปิดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเนาะก็อาจจะเลือกตัว Complexion Touch นะคะ ตัวนี้ ข้อควรระวังนะคะ อย่าแบบอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวเนาะมันจะมีความถ้าวันไหนที่เราลงตรงช่วงจมูกเยอะไปอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นคราบได้นะคะ วันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง JazziiMe ของแจ๊สด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย